ZTV.
ไพรมัส กรุ๊ป กลุ่มธุรกิจผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ระดับชั้นแนวหน้า ต่อยอดความสำเร็จเสริมความแกร่ง กลุ่มธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ เปิดโชว์รูมศูนย์บริการ Deepal Primus ชลบุรี ชู 3 กลยุทธ์มัดใจลูกค้าภาคตะวันออก มุ่งเป็นที่ 1 ในใจลูกค้า และขึ้นแท่นผู้นำตลาดรถ EV Deepal Primus ชลบุรี ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอ่างศิลา นับเป็นโชว์รูมและศูนย์บริการ Deepal ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทย จะแสดงรถยนต์ทุกรุ่น ทุกแบบได้มากถึง 10 คัน จะมีโซนรับรองลูกค้าที่กว้างขวางสะดวกสบาย ทางด้านการขายและบริการหลังการขาย พร้อมร่วมส่งมอบความประทับใจในการเป็นครอบครัวเดียวกัน
คอนเซ็ปต์การทำธุรกิจเรายังเหมือนเดิมนะครับ3องค์ประกอบ เรื่องแรกก็คือ one stop service ครบจบในที่เดียว เรามีทั้งโชว์รูมรถยนต์ มีทั้งศูนย์บริการ มีทั้งอู่ซ่อมสี อันที่ 2 คือความเป็นมืออาชีพของทีมงานเรา สุดท้ายอันนี้สำคัญสุดนะครับ เราให้ความสำคัญที่สุดคือความพึงพอใจของลูกค้านะครับ
Deepal Primus ชลบุรี ประเดิมจัดโปร ฟรีดอกเบี้ยผ่อนนาน 48 เดือน หมดเขต 31 ตุลาคมนี้ไปกันได้เลยค่ะ